สวัสดีค่ะดิฉันนะคะ นักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ ชั้นปีที่สามห้องหนึ่งนะคะ เป็นพวกเราสองคนก็เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้นะคะ วันนี้พวกเราก็จะเดินทางไปให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิชุมชน ให้กับตำบลบ้านกาลอนะคะอำเภอรามันจังหวัดยะลานะคะ
ค่ะ และตอนนี้พวกเราก็พร้อมที่จะเดินทางแล้วนะคะ เดินทางกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็มาถึงชุมชนบ้านกาลอแล้วนะคะ วัตถุประสงค์ในการลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะ ก็คือการมาให้ความรู้ในเรื่องสิทธิชุมชนในการอนุรักษ์ฟื้นฟูนะคะ ในเรื่องวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ โดยมาลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะ ก็จะจะทำโดยวิธีการสัมภาษณ์นะคะ เกี่ยวกับผู้นำชุมชน ผู้นำศาสนา แล้วก็ประชาชนทั่วไปในตำบลบ้านกาลอนะคะ และต่อจากนี้ไปก็เชิญพบกับพิธีกรภาคสนามของเราได้เลยนะคะ
ค่ะนี่นะคะคือจะเป็นศูนย์อนุรักษ์เอ่อศูนย์อนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ เหตุการณ์ความไม่สงบจึงมีการสลายตัวไป นี่นะคะคือจะมีสภาพแบบนี้นะคะคือจะมีการทิ้งร้างเอาไว้นะคะ ไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ
ใช่ครับ
กาลอเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีอายุราว สี่สิบสามร้อย ปี เป็นชุมชนแห่งแรกของอำเภอรามัน มีการตั้งถิ่นฐานมานานก่อนสมัยกษัตริย์อิสลามปกครอง ที่ตั้งชุมชนดั้งเดิมอยู่บริเวณที่กูโบร์สุสานในปัจจุบัน คือบ้านทำนุบ หมู่ที่ สาม ตำบลกาลอ ที่มาของชื่อกาลอ มาจากข้อสันนิษฐาน สาม ข้อ คือ หนึ่ง มาจากไม้กาลอหรือไม้ไข่เขียว ซึ่งเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีอยู่มากมายบนเทือกเขากาลอ สอง มาจากคำว่า ตลอกลอ หรือแมงป่อง เป็นสัตว์ร้ายในในนิทานปรัมปรา สาม มาจากคำว่า สดีสเดียกาลอ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เจ้าเมืองโกตาบารูใช้เป็นสถานเลี้ยงช้าง และเป็นที่เก็บสรรพาวุธ ตั้งตั้งอยู่ในบริเวณบ้านกาลอในปัจจุบัน
ครับขณะนี้เราได้อยู่ในชุมชนกาลอนะครับ ซึ่งได้อยู่บ้านกำนันหมู่บ้านนี้นะครับ แล้วอ่า ขอเรียนเชิญกำนันแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมในฐานะกำนันตำบลกาลอ ผมชื่ออับดุลเลาะห์ฮาระตี กำนันตำบลกาลอ เขตหมู่สองของตำบลกาลอ กาลอเรามีสี่สี่หมู่บ้าน ประชากรทั้งหมดก็ ประมาณห้าพันกว่าคน
อ่าในชุมชนกาลอเนี่ยมีวัฒนธรรมอะไรบ้าง
วัฒนธรรมเกี่ยวกับธรรมชาติ กาลอเราเป็นเป็นที่อนุรักษ์ เป็นเป็นต้นนำทางของ สี่ตำบลกาลอนี่เรียกว่าป่า แต่ก็กาลอเรานี่เป็นป่าสมบูรณ์ ทุกๆเดือนเมษานี่ก็มีอะไรเนี่ยกิจกรรม ที่ในหมู่ของชาวจีน ก็วัฒนธรรมของอิสลามเราก็มีเวลาถามมอลิดทำอะไรเนี่ยมีทุกๆปี แต่ก็งานตาบิกาอะไรเนี่ย
ส่วนใหญ่ คนดั้งเดิมกาลอหรือว่ามีคนอื่นเข้ามาอาศัย
ก็ส่วนมากกาลอเราเนี่ยเป็นคนในพื้นที่ คนดั้งเดิม ก็ หลาย หลายร้อยปีแล้วนะ กาลอเราเป็น หมู่บ้านเก่าแก่
นี่เราก็ได้มาอยู่กับชาวบ้านชุมชนกาลออำเภอรามันจังหวัดยะลาแล้วนะครับนั่นก็คือท่านดรเมนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยในเรื่องของ ในเรื่องของประวัติความเป็นมาแล้วก็สิทธิชุมชนนะครับ
Ah, ya ada dua dua cara lah dua dia. Satunya hong kayu, hong kalau, hong kalau besar. Boleh ada demo mari mula-mula buka nak jadi kampung, nak jadi kampung sini tu letak nama di kayu pekala ni. Rasa laginya demo kata tu orang panggil kalau kalau jekeng.
ครับจากที่เราได้สัมภาษณ์ ท่านดรเมนะครับ
ค่ะคือประวัติความเป็นมาของชุมชนกาลอคือจะมีสองที่มาด้วยกัน ที่มาแรกคือจะมีการค้นพบต้นกาลอขนาดใหญ่ แล้วก็ที่มาที่สองคือจะมีการค้นพบแมงป่องขนาดใหญ่กว่าปกตินะคะ ซึ่งจะมาจากน้ำตกที่เราจะไป แต่เดี๋ยวนะคะ คือจะภาษามาลายูเขาจะเรียกว่าเยเกงกาลอนะคะ
เช่นมาตรา หกสิบหก และมาตรา หกสิบเจ็ด ซึ่งให้ความสำคัญกับชุมชนในการมีส่วนร่วมจัดการบำรุงรักษาและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเพื่อการมีสุขภาวะและดำรงความหลากหลายทางชีวภาพอย่างสมดุลและยั่งยืน สำหรับมาตรา หกสิบเจ็ด นั้นยังมีรายละเอียดมาตรการกำกับเพื่อให้เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญถูกนำไปปฏิบัติและยังรับรองสิทธิของชุมชนในการที่จะฟ้ององค์การหรือหน่วยงานภาครัฐเพื่อให้ปฏิบัติหน้าที่ตามบทบัญญัตินี้ด้วย
เรียนหวังว่า ประโยชน์คุณูปการของงานชิ้นนี้ทำให้ประเทศของเราสามารถ เดินไปข้างหน้าด้วยคำศัพท์ที่เขาเรียกว่าพัฒนาเนี่ยนะว่าพัฒนาไปข้างหน้าได้โดยที่ประชาชน ไม่ได้รับผลกระทบทางลบอย่าง ไม่เป็นธรรมแล้ว
เอานะครับ ตอนนี้ก็เราก็มาถึงน้ำตกไอกาโลแล้วครับ ก็สถานที่ก็ รู้สึกสดชื่นดีนะครับมีบรรยากาศก็เป็นพื้นที่ ป่าไม้ ป่ายางต้นยางครับ แต่หนทางเข้ามาก็มีอุปสรรคนิดนึงครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำอะไรนั้นนะครับ ก็คือเราจะมา ฟื้นฟูนะครับว่าเพราะว่า น้ำตกแห่งนี้นะครับ ไม่มีการฟื้นฟูนะครับ เพราะว่า ประชาชนเนี่ยไม่ให้ไม่ให้ความสำคัญเท่าไหร่นะครับนะครับ จะเป็นฝายนะครับสำหรับเก็บน้ำนะครับ เพื่อใช้บริโภคในชนกาลอนะครับ
ครับนี่เราเป็นสะพานข้ามแม่อ่าแม่น้ำคลองแห่งนี้นะครับ นี่คือท่อนะครับส่งน้ำไปยัง หมู่บ้านแต่ละหมู่นะครับ
ครับเราจึงจะมา ฟื้นฟูแล้วก็ทำความสะอาดที่นี่ครับโดยการเก็บขยะนะครับ เพื่อให้น้ำเนี่ยบริสุทธิ์ต่อไปนะครับครับ เราพาทีมงานเยาวชนนะครับ เพื่อมาอย่างในวันนี้นะครับฟื้นฟูอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเหล่านี้ครับนี่ครับ
นี่คือ
นี่ก็เป็น
คนของเราพามานะครับ เด็กนักเรียนนักเรียนนะ
ทีมงานของเราครับ
นะครับเราก็มาถึงน้ำตกของปาโจ หมู่บ้านกาลอนะฮะเราอยากให้คนเนี่ยได้มาเที่ยว สถานที่นี้เพราะว่าสถานที่แห่งนี้มีความสวยงามมาก
การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หมายถึง การใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างฉลาด โดยใช้ให้น้อยเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยคำนึงถึงระยะเวลาในการใช้ให้ยาวนาน และก่อให้เกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด รวมทั้งต้องมีการกระจายการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างทั่วถึง อย่างไรก็ตาม ในสภาพปัจจุบันทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีความเสื่อมโทรมมากขึ้น ดังนั้นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงมีความหมายรวมไปถึงการพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมด้วย การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสามารถกระทำได้หลายวิธี ทั้งทางตรงและทางอ้อม การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยทางตรง ซึ่งปฏิบัติได้ในระดับบุคคล องค์กร และระดับประเทศที่สำคัญ หนึ่ง การใช้อย่างประหยัด คือ การใช้เท่าที่มีความจำเป็น เพื่อให้มีการทรัพยากรไว้ใช้ได้นานและเกิดประโยชน์สูงสุดคุ้มค่ามากที่สุด สอง การนำกลับมาใช้ซ้ำอีก สิ่งของบางอย่างเมื่อมีการใช้แล้วครั้งหนึ่งสามารถที่จะนำมาใช้ซ้ำอีกได้อีก เช่น ถุงพลาสติก กระดาษ หรือสามารถที่จะนำมาใช้ได้ใหม่โดยผ่านกระบวนการต่างๆ เช่น การนำกระดาษที่ใช้แล้วไปผ่านกระบวนการต่างๆ เพื่อนำไปกระดาษแข็ง ซึ่งเป็นการลดปริมาณการใช้ทรัพยากรธรรมชาติทำลายสิ่งแวดล้อม การบูรการบูรณะซ่อมแซม สิ่งของบางอย่างเมื่อใช้เป็นเวลานานอาจเกิดขึ้นการชำรุดได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีการบูรณะซ่อมแซมทำให้สามารถยืดอายุการใช้งานต่อไปได้อีก สี่ การบำบัดและการฟื้นฟู เป็นวิธีการที่จะช่วยลดความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติด้วยการบำบัดก่อน เช่น การบำบัดน้ำเสีย จากบ้านเรือนหรือโรงงานอุตสาหกรรมเป็นต้น ก่อนที่จะปล่อย สู่แหล่งน้ำสาธารณะ ส่วนการฟื้นฟูเป็นการรื้อฟื้นธรรมชาติทำให้ กลับสู่สภาพเดิม เช่น การปลูกป่าชายเลนเพื่อฟื้นฟูสมดุลอย่างป่าชายเลนให้กลับอุดมสมบูรณ์ ห้า การใช้ทรัพยากรอื่นทดแทน เป็นวิธีการที่จะช่วยให้มีการทรัพยากรธรรมชาติน้อยลง และทำลายสิ่งแวดล้อม เช่น การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก การใช้ใบตองแทนโฟม การใช้พลังงานแสงแดดแทนแร่แร่เชื้อเพลิง การใช้ปุ๋ยชีวภาพ